เมย์ซึนค่ามงกะลาบากว่าไหลเปโดอาดาเลกว่าไหลเปโดอาดาเลตีกว่าไหลเปโดอาเมโลเลตีกว่าไหลเปโดอาเมโลเลกว่าเฮ็ดส,สังปาพิโลตวาดาเล ว่าเฮ็ดสังปลาพิลโลตัวดาแลเตเฮ็ดถือกว่าไปโลดตัวดาแลเตเฮ็ดถือกว่าไปโลดตัวดาแลกว่าตั้งเพลย์ปตูแน่ตัวดาแลกว่าตั้งเพลย์ปตูแน่ตัวดาแลกว่าจอมไต้ก็ ต,งงนนตุวเงี้ยเส้นแน่ตัวดีกว่าจอมไตก็ตุวเงี้ยเส้นแน่ตัวดีกว่าจอมก็หกักสิตูแน่ตัวดีกว่าจอมก็หักสิตูแน่ตัวดีกว่าจอมกันหา้าอัตุตูตัวดารากว่าจอมกันหา้าอัตุตูตัวดารามาตั้งเผลอ เปตูเนลาเลมาตั้งเผลอเปตูเนลาเลเพศสังอ่ำกว่าปาพิโลมาตัวด่าเลเพศสังอ่ำกว่าปาพิโลมาตัวด่าเลเตีกว่าวันหลยเปลเนตัวมาแลเตีกว่าวันหลยเปลเนตัวมาแล กว่าหลายวันเปในเยดตวัวมะเลกว่าหลายวันเป็นในเยดตวัวมะเลอยู่ในเฮิร์นเอ็งเทมาอยู่ในเฮิร์นเอ็งเทมาตั้งนอกอปินตั้งนอกอปินตั้งในอแท ตั้งในอัฐิอยู่ตั้งบนอปปอมาอยู่ตั้งบนอปปอมามีเงินกาหือไปสัมไปเล่าชีแลมีเงินกาหือไปสัมไปเล่าชีแล